สวัสดีจ้ามาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้าวันนี้จะเอาพาพี่พาน้องมากิน จุลิ้นงัวย่างจ้ะพี่น้องจ้า บุ้ยเบิ่งพี่น้องลิ้นงัว <laughs> แจ่วขี้เพียวคมๆจ้ะพี่น้องจ้ามาจากสโอจ้าว่าอะไรอย่าห่าง ย้ำ พี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบพี่น้องลิ้นงัวย่างจ้ะพี่น้องจ้า ไปจัดมาเมื่อเช้านี่จ้ะ เอ้ยบาดนี่ เอ้ยมีดบ่เขาหรือเหนือมันยากพี่น้อง <laughs> ความนี่สาวโอสิได้กินบ่เนาะนี่เนาะ อืม ปืด เอานะ อืออาซามิก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บุญ อันนี้ลิ้นลิ้นแท้ๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ลิ้นแท้ๆเลยจ้ะนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ คำแรกกับตอนนี้ๆนี่แหละสู้พี่สู้น้องกิน อืมเจียวกับข้นคนพี่น้องเจียวขี้เพียจ้ะ มึงเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อมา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 เด้อ อืม อืม หอม มักใส่เครื่องพี่น้อง ไอ้พริกไทย กระเทียม มักใส่พวกเครื่องจ้ะอุ้ยหอมเดียว แซ่บพี่น้อง อืมน้องว่า อืม อันนี้ปลาเล่นนะพี่น้องอืม แซ่บอยู่จ้ะแซ่บอยู่ มันหอมดีจ้ะ อันนี้สิบางสังสีได้อพี่น้องเด้อ ครั้งแรกของสาวโออีกแล้วจ้ะลิ้นงัวย่าง ส่วนมากจะกินแต่เนื้อแต่ตับมันจ้ะสามสิบกีบพวงสินะจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ลิ้นนี่ห้านี่เคยจ้ะ ปลายดินมันเด้อเด็พี่น้องนี่มองนี่ละมองมันกินหญ้าเนี่ย <laughs> มองมันแสดินตะวัดหญ้านี่ละพี่น้องมองนี่ละนี่ อืม อือหือ หอม อืม ได้ข้าวมานำพี่น้อง เสียดายจ้ะ มันมีข้าวเหนียว มีแต่ข้าวเจ้า <laughs> อืม ข้าวห้องทองนะพี่น้อง อืม ลูกโดดจ้ะ เตะดังทวน อืมพี่น้อง หั่นตอนหน่อยว่าเป็นจ้ะ เอาคำบอกว่าโอ้ใหญ่ๆนี่แหละ อืม ผักกันเนี้ยสีแสบคนนี้พี่น้องเอ้ย เสียดายจะหาบ่ได้ อุ้ยสะอึกไม่ยากก็บ่ได้หนึ่งพร้อมพี่น้องเอ้ย อืม อืม จะเป็นหยังล่ะพี่น้องเอ้ย เวลากินข้าวลงไปนี่แหม สะอึกดูพี่น้องเอ้ยจักว่าเป็นหยังต้องเอาน้ำรองตลอดเวลาจ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนมึงไงลงดินงัว อืม อืม อืมจืด บนนี้ร้อยแปดสิบบาทจ้ะพี่น้องจ๋า เกือบหาบ่ได้จ้ะ อื้อหืออื้อหือ มีก็จะเป็นบอกเขาหายพี่น้องเอ้ย <laughs> มีดดึกดำบรรพ์ละพี่น้องเอ้ย อื้อหือสองเม็ดได้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ยพริกกะเหรี่ยง แม่นบ่พี่น้อง เขาว่าพริกกะเหรี่ยงบ่ อืม พี่ให้น้องเบิ่งนำโอ้ย เม็ดสองเม็ดนี่หูเรื่องเลยจ้ะ อืม อืม อืมลองเบิ่งแบบเนี้ย ขมขม อือ เฮียบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยบอกว่าละ ซื้อมาหลายขวดกินบ่ทัน อือหือ อือหือ เตะดังทวนเลยพี่น้อง อืม เตะเตะดังทวนคือวาซาบิน่ะพี่น้อง ตีกันดังหุ่นโดด <laughs> พี่น้องก็จะก็บอกอีหยังดังทวนดังหึ่นนี่สิวะ <laughs> ภาษาบ้านสาวโอจ้ะ <laughs> มันขึ้นดังเลยพี่น้องคือมันเตะดังทวน อืมอืม อืม จะเป็นมักแสบพี่น้องเอ้ย น้องจะคว้างอีกแล้ว <laughs> มักนัวหอม บ่คาวจ้ะ บ่มีกลิ่นงัวไหม อืม ใส่พริกไทยกระเทียมไม่ร้ายพี่น้อง รับกลิ่นมัน หอม อืม อืม อยากให้พี่ให้น้องกินน้ำเยอะ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มองปลาหลีมันหายเลยพี่น้อง <laughs> เหลือส่วนโคนมัน <laughs> อืม มักแต่พริกกะเหรี่ยงเลยพี่น้องเอ้ยเผ็ดค่ะ อืม วันนี้ว่ามีนางอมฤตจ้ะพี่น้องจ้า เป็นงัวอยู่แต่มันสุก <laughs> มันสุกพี่น้องมันสุกบ่ต้องใส่น้ำอมฤตจ้ะ ถ้ากินดิบาไปยังพี่น้อง ขากีกระตึก <laughs> อืม เบบี้แครอท <laughs> อุ้ยน้ำลายฟง อืม อืม เผ็ดเป็นตัวนาย อืออุ้ย <laughs> เกือบพี่น้องบุ้ยเฮียนี่เสียดายเลยค่ะนี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยมีดึกดำบรรพ์กันสิละค่ะ เกือบเบิดละพี่น้องเอ้ยลิ้นอันเดียวกินผู้เดียวบาดเนี่ย ลิ้นงัวตอนนี้ไง เผ็ดค่ะพี่น้อง ผู้เล็กแขวบดีค่ายแขวบดีพี่น้องเอ้ย อากาศก็ร้อน กินนี่เข้าไปอุ้มเสือแล้วพี่น้องเอ้ย ร้อน เผ็ด อือหือ อากาศเอาแห้ง แบ่งครึ่งกันไปหน่อย ภาษามันหยังบ่แหลกก็เทื่อจ้ะ <laughs> สุดๆอีจ้ะเนี่ย เผ็ดสุดๆ อืมตามสูตรที่คือเก่าพี่น้อง <laughs> อิ่มแปร่แหล่เลยจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้ก็พาพี่พาน้องมากิน จุย่างไอ้ย่างลิ้นวัวนะพี่น้องจ้า ลิ้นหายไปแล้วพี่น้องอันนี้ต้องกกมันจ้ะไอ้ตกตรงกกตรงดินมันนะพี่น้องแซ่บอยู่จ้ะมาคำโหมไม่กินข้าวเลยพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ ถ้ามาคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้สาวโอนี่ด้วยจ้ะเด้อที่สำคัญนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอจ้าสำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ